ฮัลโหล กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับบาสนะครับผมกับรายการที่มีชื่อว่าเชฟบาสฟาสต์ฟู้ดนะครับวันนี้นะครับบาสจะมาทำเมนูที่แบบแซ่บๆให้กับเพื่อนๆได้ทานกันนะแล้วก็เป็นเมนูยอดฮิตยอดนิยมสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเขาเรียกว่าชอบสายดื่มแล้วสายแซ่บอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็มีเมนูเนี้ย เขาเรียกว่าขึ้นชื่ออยู่แล้ว ชื่อว่าเมนูกุ้งแช่น้ำปลานะครับเดี๋ยวมาดูส่วนผสมก่อนนะว่ามีอะไรบ้างเนาะก็อันดับแรกก็จะมีกุ้งนะครับเป็นกุ้งขาวนะไซส์ใหญ่หน่อย 25-30 ตัวโลนะครับปอกเปลือกผ่าหลังเด็ด คมๆอ่ะที่มีอยู่ตรงเนี้ย ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรพูดหลายครั้งแล้วจะพูดหลายครั้งแล้วแต่พูดไม่ได้สักทีเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยแหลมๆอ่ะเด็ดออกแล้วก็เหลือตัวหางนี้ไว้ใช่ไหมจากนั้นแล้วก็มีน้ำปลาน้ำตาลทรายก็จะมีมะนาวอีกอย่างหนึ่งตัวเนี้ยจะเป็น ตัวหลักในเรื่องของรสชาติส่วนตัวที่เหลือก็จะเป็นส่วนผสมอื่นๆก็จะมีกระเทียมสะระแหน่พริกจินดาแดงเขียวแล้วก็ใบมะกรูดสำหรับสูตรนี้จะเป็นกุ้งแช่น้ำปลาจริงๆเพราะว่าบาสจะทำตัวน้ำปลาก่อนจะเอาน้ำปลาไปดองกับตัวกุ้งก่อนให้มีรสชาติให้มันซึมนะและตัวกุ้งเนี่ยจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือรสชาติมันจะเรียกว่าถึงเนื้อมากกว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับอันดับแรกเนี่ย เตรียม กระมังเตรียมช้อนก่อนแล้วก็ น้ำตาล ที่ใช้ ประมาณนี้เลย นี่นะประมาณนี้นะ1ช้อนเต็มๆเลย แล้วก็น้ำปลา 1 2 3 3นะครับ
Okay.
คนให้เข้ากัน คนให้น้ำตาลกับน้ำปลาเข้ากันก่อนเนาะ ทำเป็นตัวน้ำดอง กุ้งนะครับ ตัวน้ำปลาเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของรสชาติของความเค็มใช่ไหมก็รู้อยู่แล้วว่าน้ำปลามันต้องเค็มเหมือนเราพูดอะไรแปลกๆก็มีน้ำตาลที่ไปช่วยรสชาติของความหวานนะครับผสมให้เข้ากันก่อนจากนั้นแล้วก็เอาไปแช่ ตัวกุ้งเอากุ้งมาแช่นะ เนี่ย ก็คลุกอีกทีหนึ่งก่อน อันเนี้ยเสร็จแล้วก็ เอาไปแช่ตู้เย็นก่อน หลังจากที่บาสเตรียมตัวกุ้งแช่น้ำปลาไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเพื่อนแล้วก็ส่วนผสมอื่นๆเนี่ยบาสจะมาทำตัวเขาเรียกว่าไงเหมือนยำใช่ไหมเป็นคล้ายๆกับน้ำยำน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรเงี้ยแต่ไม่ขนาดน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยเพราะว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาจะเอาไปทำอะไรอ่ะปั่นใช่ไหมเอาไปโขลกหรือไปตำอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่เนี้ยคือสับทั้งหมดจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับยำมากกว่านะครับเริ่มจากการ ทำกระเทียมก่อนแล้วกัน กระเทียมจะมี2ลักษณะ นะ ลักษณะแรกคือสไลด์ สไลด์ก็คือซอยบางๆเนี่ยแหละ ซี่ สามซี่สามซี่ก็พอแล้วจริงๆหั่นทำไมเยอะแยะ มาชิมหน่อย ได้ละ แล้วเราก็มาใส่กระเทียมลงไป นะครับ ทั้งหมดเลยกระเทียมกับพริก
Okay.
คือถ้าเพื่อนๆจะใส่แค่กระเทียมสับอย่างเดียวก็ได้นะสไลด์จะไม่ทำก็ได้นะก็เพิ่มปริมาณหน่อยนึง เนี่ยมันจะเป็นแบบเครื่องๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวบ้าไปดูกุ้งก่อนนะครับว่าได้หรือยังเนาะ อ่ะ มาแล้วกุ้งอ่ะมันก็มีน้ำของมันมันก็คายออกมาหน่อยนึงเนาะตัวน้ำปลากับน้ำตาลที่เราผสมอ่ะมันก็ซึมเข้าไปในเนื้อกุ้งแล้วสำคัญนะเพื่อนๆไม่ต้องนาน10 นาทีไม่เกิน15 นาทีพอเพราะว่าอะไรป่ะถ้าเพื่อนๆแช่นานกว่านี้มันจะเค็ม มันจะหวานและรสชาติมันจะจัดเกินในตัวเนื้อกุ้งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วแค่10 นาทีถึง15 นาทีพอแล้วนะหลังจากที่เรานำกุ้งมาแล้วได้น้ำยำมาแล้วได้ของแต่งแล้วก็จะมีสะระแหน่กับมะนาวเมื่อกี้แอบเขาเรียกว่าอะไรแอบสไลด์มาให้มันเป็นแว่นๆอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะมาลงจานนะครับ คือน้ำยำอ่ะเมื่อกี้ลืมบอกไปว่ารสชาติมันต้องออกเปรี้ยวก่อนนะเพราะว่าความหวานกับความเค็มอ่ะมันอยู่ในตัวกุ้งไปแล้วใช่ป่ะที่ เราไปแช่มันเมื่อกี้เนี้ยก็ให้น้ำยำมันเปรี้ยวหน่อย
Okay.
หนึ่งดู แค่นี้ก็ดูแซ่บแล้วอ่ะ มาสู่ขั้นตอนที่ต้องพิสูจน์กันแล้วครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะ หลังจากที่โม้ไปเยอะว่ารสชาติเนี่ยมันจะต้องแซ่บมันอร่อยแน่นอนก็ชิมน้ำก่อนเลย เหมือนมาแน่นอนเฮ้ยเพื่อนๆกุ้งที่บาสเอาไปดองกับน้ำปลาเมื่อกี้เนี่ยเห็นปะมันใสแล้วก็มันฉ่ำมันดูเด้งนี่คือข้อแตกต่างที่เราอาจจะเคยเห็นจากที่อื่นอะไรเงี้ยนะก็ลองไปทำดูนะสูตรเนี้ย
Okay.
ต่อไปชิมกุ้งละโอ้ยเด้งจริงเด้งจริงกรอบจริงแต่ที่สำคัญคือกุ้งมันต้องสดด้วยแหละสำหรับเพื่อนๆที่เคยไปทานที่อื่นหรือแบบเคยทานแบบร้านอาหารทั่วไปเนี่ยอาจจะแบบเจอแบบว่ามันขุ่นใช่ป่ะเหมือนว่ามันโดนกัดอะกัดด้วยน้ำมะนาวอะไรเงี้ยมันก็เลยขุ่นใช่ป่ะ แต่เนี่ยด้วยคำว่าน้ำปลากับน้ำตาลมันไปเคลือบไงมันก็เลยทำให้เนื้อมันไม่ได้ขุ่นเห็นป่ะ โอ้ ดูมีความรู้ทันทีเลยแล้วก็เนี่ยติดไอ้สาระแหน่ไปหน่อยนึง อร่อย หอม อุ้ย ไม่ตั้งใจ กุ้งมันเนี่ยสดตัวน้ำดองก็ดีเค็มพอดีหวานพอดีกุ้งที่เอาไปดองอ่ะมันได้ซึมตัวน้ำดองใช่ไหมมันจะมีรสชาติความหวาน มากขึ้นกว่าเดิมมันมีความเค็มที่ชัดขึ้นนะครับแล้วก็น้ำยำเนี่ยเหมือนแค่เป็นแค่ส่วนประกอบเท่านั้นเองเด็ดๆเลยคือกุ้งที่ดองน้ำปลานะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะครับคลิปนี้แชร์เยอะๆไลค์แชร์ Subscribe คุณจะได้สาระความรู้ความสนุกนะครับแล้วก็เมนูดีๆอย่างนี้นะครับทุกๆครั้งทุกๆคลิปนะครับผมสำหรับ EP หน้าจะเป็นอะไรนะครับอย่าลืมติดตามช่อง Chef Bas Fast Food กันได้นะครับ